ไป ขอแดงสักตัว ขอสัตว์แดงสักตัวนะครับ โอ้ ว้าว ได้ลุ้น แจ๋วเลย ขอแดงหน่อยเถอะ อุ้ย ได้สามลุ้น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการใช้ตั๋วลด เอ่อ ตั๋วคูปองนะครับ ส่วนลดในการเติมเกมของ Legend of YMIR นะครับ ที่ตัวเกมเขามีแจกนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะครับ เนี่ย เนี่ย พวกนี้เนาะ นะครับ รวมถึงใบนี้ด้วยนะครับ ไอตัวส่วนลด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เอ่อ Y เอ YMIR Point นะครับ เนาะ เอาละครับ ก่อนมารับชมคลิปกันต่อนะครับ ฝากร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้มีกิจกรรมนะครับ ส่ง SEED ให้สตรีมเมอร์เนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เติมเกมนี้นะครับ จะมีแต้ม SEED นะครับ ก็มาสามารถส่งให้กับผมได้เนาะ ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ แล้วพอส่ง SEED ปั๊บนะครับ ถ้ามีโค้ดอะไรมา ผมก็สามารถแจกโค้ดนะครับ ผ่าน SEED ที่เพื่อนๆส่งมาได้เนาะ อันนี้เป็นกิจกรรมของตัวเกมนะครับ แล้วก็ถ้าใครเคยไม่เคยมาเนาะ ครั้งแรกมันก็ต้องกด login เนาะ แล้วก็กดส่ง SEED นะครับ เราจะเห็นแต้ม SEED นะครับ แล้วก็ถ้ามันกดส่งไม่ได้ มันจะขึ้นว่าให้ไปยืนยันตัวละครนะครับ ไปยืนยันที่หน้าเว็บก่อนเนาะ เว็บตัวเกมนะครับ เนาะ แล้วก็ต่อมานะครับ อ่า อีกกิจกรรมหนึ่งนะ ก็คือกิจกรรม check point และรวมกิจกรรมไว้อยู่ที่หน้านี้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description เหมือนกัน ก็เมื่อเมื่อเพื่อนๆส่ง SEED นะครับ เพื่อนๆจะมีแต้ม point แบบนี้นะครับ รวมถึงนะครับ point หาได้จากไหนอีก หาได้จากการเติมเกมนะครับ เอ่อ เติมเกมนี้เนาะ เราจะมี point นะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาเช็ค point ตรงนี้ แล้วก็มาเช็คอันดับของเราได้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่นะครับ ถ้าเราอันดับสูงๆ หรือมีอันดับเนี่ยนะครับ เอ่อ เขาจะส่งตัว วาย เอ็ม ที นะครับ เหรียญ วาย เอ็ม ที เป็น AirDrop ให้นะครับ ผ่านกระเป๋าของเราเนาะ ก็มาเช็คกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับ รวมถึงกิจกรรมอื่นๆก็อัปเดตที่นี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ฝากขอฝากสปอนเซอร์ของเราไว้นะครับ ร้านเติมเกม เอ ซี เค Game Top Up Center เนาะ ร้านเติมเกมราคาถูกเนาะ อย่างเช่นเติมแพ็ค สี่พัน บาท ก็จะเหลือ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะ เติมแพ็ค สองพัน นะครับ ก็จะเหลือ พันสามร้อย เอ่อ พันสามร้อย พันสี่ร้อย อะไรเงี้ยนะครับ หรือแพ็ค สองร้อย เหลือพัน เอ่อ เหลือ ร้อยยี่สิบ เอ้ย ร้อย ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ นะครับ ก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะ ลิงก์อยู่ใต้ description หรือ search ใน Facebook ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาอีกสปอนเซอร์อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น LAGOFAST นะครับ เอ่อ โปรแกรมนะครับ มุด วี พี เอ็น นะครับ ลด lag ลด ping นะครับ ฟาร์มได้แบบลื่นไหลนะครับ ไม่มีสะดุดเนาะ ก็ใช้ LAGOFAST ได้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่เนาะ มุดไปฮ่องกงนะครับ พร้อมกับตอนนี้มีฟังก์ชันพิเศษก็คือรับ Twitch Drop ให้นะครับ ถ้าตัวเกมมีเกมไหนเนาะมี Twitch Drop นะครับ เขาสามารถไปดูนะครับ Twitch Drop แทนเราได้เนาะ ไม่ต้อง เราไม่ต้องเก็บชั่วโมงเองนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยครับ LAGOFAST นะครับผม ไปดูคลิปกันต่อครับ ก็อ่ะพูดถึงว่า คูปองพวกนี้ได้จากไหนนะครับ ก่อนเลยเนาะ ก็คูปองส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้นะครับ อันนี้ได้มาจากตัว pass นะครับ อ่า จะอยู่ ตรงนี้นะครับ pass อันแรกเลยเติบโต ถ้าจำราคาไม่ผิดตัวนี้มันจะอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าเติม เอ ซี เค หรือว่าเติมกับร้านเติมเกมที่เป็นสปอนเซอร์เราเนี่ย ก็จะเหลือประมาณ อืมจากสามร้อยจากสี่ร้อยเนาะเหลือสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับก็ทักสอบถามกันได้เนาะเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ มันได้จากนี่เนาะ Well Pass นะครับเนี่ยพวกนี้เนาะพวกนี้เลยแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ผมมีก็คือบัตรส่วนลดอ่า Ymir Point สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับอืมแต้มเนี่ยนะครับมันได้มาจากไหนนะครับมันได้มาจากนี่เลยนี่นี่นี่มันเป็นบัตร NFT นะครับซึ่งเอ่อจะมีเฉพาะเพื่อนๆที่ติด top นะที่สามารถมีพวกนี้ได้นะครับติด top ตัวกิจกรรม checkpoint ตัวนี้นะครับใครยังไม่ได้ไป checkpoint หรือใครเติมเยอะๆยังไม่ได้ checkpoint ลิงก์อยู่ใต้ description เลยเนาะก็แค่ login นะครับ login แล้วก็เนี่ยกดเล่นกิจกรรมอะไรพวกนี้เนาะหน้าตานี้นะครับมันจะเป็นเว็บกิจกรรมซึ่งอนาคตอาจจะหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับก็มา login checkpoint ไว้นะครับเนี่ยเขาจะมีเช็คแต้มนะครับว่าเราแต้มเราอยู่อันดับเท่าไหร่ลอง login ให้ดูครับปึ๊บเนาะก็เนี่ยอย่างผมอยู่ที่อันดับห้าสิบแปดใช่ไหมครับเนาะมันก็จะมาซื้อสินค้าในเว็บ shop ตรงนี้ได้นะครับอันนี้เผื่อพี่ๆคนไหนสุลต่านคนไหนเนาะที่แต้มเยอะๆแล้วยังไม่รู้นะครับก็มาเช็คตรงนี้แล้วก็มาซื้อสินค้าตรงนี้ได้นะครับมันเป็นคูปองส่วนลดเนาะนะครับแต่ว่าซื้อมาเนี่ยนะครับหนึ่งคนสามารถใช้ได้แค่หนึ่งใบนะเท่าที่ผมทราบก็คือหนึ่งคนใช้ได้แค่หนึ่งใบอย่างเช่นตอนนี้ผมมีทีแรกผมไม่ทราบผมก็นึกว่ามันเป็นตั๋วแบบว่าแทนเงินสดแทน Ymir Point แต่ที่แท้เป็นส่วนลดนะครับเนี่ยหนึ่ง ไอ ดี ใช้ได้หนึ่งตัวเนาะทีนี้ก็ใบเนี้ยนะครับผมจะทำแจกพี่ๆที่มาส่ง SEED ในช่องนะครับใครที่ส่งมาส่ง SEED ก็เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนะครับรอบแรกที่เราจัดกิจกรรมจัดกิจกรรมแจกของเราก็จะแจกตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็ได้จากตรงนี้นะครับแล้วก็ซื้อผมไปซื้อมาผมติด top ร้อยใช่ไหมผมก็ซื้อได้เนาะมันต้องติด top ร้อยถึงจะซื้อได้นะครับประมาณนี้อืมผมก็ซื้อมาแล้วก็มาใช้เข้ามาในเกมแล้วทีนี้อ่ะอันนี้เรารู้ที่มาแล้วต่อมาวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ก็คืออ่าเวลาเราไปซื้อแพ็คเรามีบัตรส่วนลดใช่ไหมครับเวลาไปซื้อแพ็คนะครับเราต้องซื้อด้วยการใช้ตัวอ่ะสมมติผมจะซื้อตัวหัวใจแอดการ์ดที่ผมเล็งไว้ก็คือเนี่ยสองมันจะใช้อ่ะโทษทีครับอ่ะกดดูที่บัตรก่อนทุกบัตรนะครับมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับมันจะใช้กับแพ็คพวกนี้ได้อ่ะสังเกตไหมนะมันจะขึ้นว่า Ymir Point เนาะก็คือต้องใช้ Ymir Point ในการซื้อแล้วก็ใช้บัตรส่วนลดอีกทีนะครับอืมอย่างเช่นผมจะใช้ซื้อตัวหัวใจแห่งแอดการ์ดหนึ่งนะครับอืมเนี่ยน้องจะมีขึ้นให้ใส่คูปองนะครับที่ผม plan ไว้ก็คือไอตัวแพ็คที่ถูกสุดอ่ะผมจะใช้ สี่จุดเก้าเก้า เออสี่เก้าเก้ เก้า Ymir Point เป็นส่วนลดนะครับเนี่ยมันก็จะเหลือใช้แค่ สองพันห้าร้อย นะครับเนาะแล้วถ้าเรามี Ymir Point เนี่ยอย่างตอนนี้ผมมีอยู่ สามหมื่น กว่า ก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับใช้แค่ สองพันห้าร้อย อืม ทีนี้ต้องมาดูว่า อย่างผมเนี่ยมีอยู่ สี่ ใบบัตรส่วนลดนะครับเราจะวางแผนใช้ใบไหนกับใบไหนบ้างอ่ะมันเลื่อนไม่ได้ ค้าง โอเค เรามีอยู่ สี่ ใบนะครับอ่ะมันก็จะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นผมจะใช้ตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะกับแพ็คที่ผมกะว่าจะเติมแล้วราคามันสูงที่สุดเนาะเพื่อจะได้ส่วนลดเยอะที่สุดนะครับอืมที่ผมดูแพ็คตอนนี้ที่ผมพอจะซื้อได้แล้วมันเอ่อคุ้มค่าที่สุดก็จะเป็นตัว หัวใจแห่งแอดการ์ดได้แหละเนาะก็จะรูดทั้ง สาม แพ็คนี้เลยนะครับเพื่อเอาทั้งกาชาแล้วก็เพชรแล้วก็ของเอาไปปั้นอัพตัวละครเนาะนะผมจะซื้อนี้อ่ะเดี๋ยวซื้อให้ดูเลยนะครับซื้อปุ๊บนะครับเราเลือกบัตรส่วนลด นี่เราผมจะใช้ตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะลดไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับอืม Ymir Point นะครับเราก็ซื้อปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยได้แล้วนะครับต่อมาตัว สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ผมก็ใช้ตัว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาตัวที่มันมีระยะเวลาอันนี้มันจะไม่มีจำกัดเนาะผมจะใช้ตัวนี้ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ลดไป สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเนาะถ้าอันนี้ไปใช้กับไอตัวแพ็คเอ่อสอง ยี่สิบเก้า เอ่อ สอง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันก็จะลดไม่เยอะเนาะลดไปแค่สองร้อยเราจะใช้อันนี้เลยนะครับ ปรับแล้วเราก็ซื้อ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ อืมแล้วก็ต่อมานะครับอันนี้ที่เราแพลนไว้ก็คือใช้กับตัวบัตร สี่เก้าเก้า เนาะก็เท่ากับลดไปประมาณ ยี่สิบ กว่ายี่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับถ้าผมคำนวณผิดก็ขออภัยนะแล้วก็ซื้อครับเรียบร้อยเท่านี้เอง เนาะจากที่เห็นก็คือใช้ Ymir Point คู่กับบัตรส่วนลดนะครับทีนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ทราบว่า Ymir Point หาจากไหนนะครับก็หนึ่งเลยนะครับเติมจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ย อ่าเนี่ยใช้ตังค์ซื้อนะครับได้เป็น เอ่อจริงๆเนี่ย เอ่อ หนึ่งพัน Ymir หนึ่ง หนึ่งพัน ไวเอ่อหนึ่งร้อย Ymir Point เนี่ยก็เท่ากับหนึ่งดอลลาร์นะครับมันก็ตายตัวเลยเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเติมเองเนี่ยอันเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาท สาม เอ่อ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะนะครับแต่ถ้าเติม เอ ซี เค นะครับไปเติม เอ ซี เค ได้นะครับตัว Ymir Point เนี่ยก็เติม เอ ซี เค ได้เหมือนกัน ก็จะได้ส่วนลด อืมเปิดให้ดูครับราคาโอเค เนี่ย นะครับนี่เลยก็ถ้าเติมเองมันสอง สามพันกว่าใช่ไหม สามพัน เนี่ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะเหลือแค่ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย เนาะนะครับราคาจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงเนาะนะครับตาม วิธีการเติมของเขาอ่ะเท่าที่ทราบคือเป็นค่าเงินนะตามค่าเงินนะก็ทักไปสอบถามได้นะครับเนี่ยเนาะมันก็จะถูกกว่าเติมเองนะครับอย่างเช่นแบบอ่ะแพ็คตัว สี่ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลนะครับก็จะเหลือจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยจะเหลือ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เนาะก็ทักไปสอบถามได้หรือแพ็คอื่นๆนะครับในเกมเติมได้ทุกแพ็คนะครับทัก เอ ซี เค Game Top Up Center ไปได้เลยนะนะครับจะกดลิงก์ใต้ดิใต้ description หรือว่าทักไปที่แฟนเพจ search หาดูใน Facebook ก็ได้นะครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับสปอนเซอร์ช่องเราเองนะครับฝากสนับสนุนด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็เติมมาแล้วทีนี้เติมแล้วเปิดกาชาให้ดูไหมนะครับก็เดี๋ยวผมจะเก็บกาชาไว้นะเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดอ่ะจริงๆเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดอ่ะผมว่ามันน่าจะมีแพ็คเพิ่มมาอีกนะครับก็ถ้าใครเป็นเป็นไปได้ก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะนะครับเพราะว่าวันที่เอางี้เนี่ยพูดง่ายๆทุกวันอังคารมันจะอัปเดตนะครับแล้วก็ทุกอัปเดตอ่ะผมคิดว่าน่าจะมีแพ็คใหม่มานะครับถ้าแพ็คปัจจุบันมันมีจำกัดเวลาจะซื้อก็ซื้อเลยนะครับแต่ถ้าเป็นแพ็คอันไหนที่เป็นรายสัปดาห์รายเดือนผมคิดว่ารีทุกสัปดาห์เนาะแล้วก็วันที่สิบเอ็ดนี้นะครับอัปเดตใหญ่เนาะมีเรื่องของจับคู่เซิร์ฟมาน่าจะมีแพ็คพิเศษมาด้วยแล้วก็อีกอย่างนะครับคือตอนเนี้ยตู้กาชาผมเปิดการันตีไปหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวรอตู้มันรีตู้มันรีวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับก็เดี๋ยวรอนะครับกาชาผมก็จะเก็บไว้แต่ว่านะครับสัตว์ขี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดเลยนะครับเพื่อเป็นความบันเทิงให้กับคนดูนะครับเดี๋ยวเราจะซัดสิบเอ็ดอันสองโล่แบบคลิกรัวๆนะก็อันนี้นะครับมันมีโอกาสได้สัตว์แดงอวยพรให้ผมด้วยนะครับณวินาทีนี้นะครับที่ดูอยู่นะครับไปไปไปขอแดงสักตัวขอสัตว์แดงสักตัวนะครับโอ้ว้าวได้ลุ้นแจ๋วเลยขอแดงหน่อยเถอะอุ้ยได้สามลุ้นไปครับลุ้นหน่อยขอสัตว์แดงหน่อยขอสัตว์แดงหน่อยสามลุ้นมันต้องมาสักตัวนะไปครับแดงแล้วเปล่าเรียบร้อยมาแล้วหนึ่งฟ้านะครับไปครับขอลุ้นหน่อยโอ้ยขอสักหนึ่งแดงแดงไหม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 มาแดงหน่อยลูกโอ้โหหมูนะครับฟุ้งฟุ้งไปขอหนึ่งแดงเถอะหนึ่งแดงหนึ่งแดงไปไปหนึ่งแดงยังอีกเหรอแดงหน่อยโอ้โหไม่แดงเลยครับฟ้าอย่างเดียวนะครับอืมไปต่อขอแดงหน่อยดิ <laughs> คุ้มไม่คุ้มนะครับขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะเนี่ยคืออันนี้ไม่ได้ลุ้นเลยนะครับไปโอ้โหหรือว่าเลทไปกับเมื่อกี้แล้วไงโอ้ได้ ซี พี มาเยอะอยู่นะครับได้ร้อยห้าสิบผสมได้ไหมขอดูหน่อยอืมผิดหน้าผสมได้ไหมเหมือนจะได้อยู่นะครับโอ้แต่อย่างมากก็ได้แค่อุ้ยขอขอทีผมว่ากดทีละอันมันดีไปครับอือหือไม่ใช่ละ ไปครับ อื้อหือ ไม่ใช่แล้ว เอาหมดเลยอะ ไปครับ สามคลิก ปับ อื้อหือ เข็มปี เออ ก็ประมาณนี้นะครับ คุ้มไม่คุ้มนะครับ ขึ้นอยู่กับดวง <laughs> แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้ว เจอกัน บ๊ายบายครับ